สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูกบอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาขึ้นบทใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของหน้าที่ พลเมืองที่ดีนะคะ บทแรกนะคะที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือเกี่ยวกับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้จะเป็นบทที่หนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่ากฎหมายหมายถึงอะไรนะคะ กฎหมายนะคะ คือนะคะ กฎที่สถาบันหรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดนะคะ ในรัฐนะคะ ได้ตราขึ้นนะคะ เพื่อใช้บังคับนะคะ ให้บุคคลปฏิบัติตาม โดยมีข้อปฏิบัติแล้วก็บทลงโทษไว้อย่างชัดเจนนะคะ กฎหมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรทางบกนะคะ กฎหมาย กฎหมายเรารู้ไปแล้วว่ากฎหมายก็คือข้อบังคับนะคะ เป็นข้อปฏิบัติแล้วก็มีบทลงโทษชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ากฎหมายจราจรทางบกคืออะไรนะคะ กฎหมายจราจรทางบกนะคะ ก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ซึ่งได้บัญญัติขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการควบคุมเส้นทางของผู้ขับขี่รถยนต์นะคะ มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รวมไปถึงรถจักรยานนะคะ หรือคนเดินเท้านะคะ ให้ปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันแล้วก็ทรัพย์สินนั่นเอง อย่างแรกนะคะ เรามาดูก่อน สัญญาณจราจร นะคะ สัญญาณจราจรนะคะ ที่เรา พบเห็นนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ จะแบ่งได้สามลักษณะนะคะ อ่า เรามาดูสัญญาณจราจรอันแรกนะคะ ลักษณะที่หนึ่ง นะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือสัญญาณไฟจราจร นะคะ สัญญาณไฟจราจรในชีวิตประจำวันของเราก็จะมีอยู่สามสีนะคะ ได้แก่สีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียว สีแดงนะคะ หมายถึงอะไร ถ้าเราเห็นสีแดง ก็คือให้ผู้ขับขี่นะคะ หยุดรถหลังเส้น นะคะ หยุดรถหลังเส้น หยุดรถทันที พูดง่ายๆก็คือเห็นสีแดงปุ๊บ ให้ผู้ขับขี่หยุดรถหลังเส้นทันทีนะคะ ส่วนสีเหลืองคืออะไร ถ้าเราเห็นสัญญาณไฟจราจรที่เป็นสีเหลือง นะคะ ให้ผู้ขับขี่นะคะ เตรียมตัวหยุด นะคะ ให้เตรียมตัวหยุดหลังเส้นหยุดรถนะคะ ส่วนถ้านักเรียนเห็นสีเขียว สัญญาณไฟสีเขียวนะคะ ก็คือให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับขี่รถได้ ไปต่อนะคะ ไปต่อได้นะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณจราจร ที่สองนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้นั่นก็คือสัญญาณมือนะคะ และแขน ก็จะมี พนักงานนะคะ หรือเจ้าหน้าที่นะคะ ที่แสดงให้เห็นปรากฏข้างหน้าด้วยมือและแขนนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นสัญญาณจราจรที่เกี่ยวกับมือและแขนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานหรือตำรวจนะคะ ที่เราเห็นอยู่แถวแถวสี่แยกนะคะ คอยให้สัญญาณมือ ต่อไปนะคะ สัญญาณที่สาม สัญญาณจราจรทางบกที่สาม ก็คือสัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียง นะคะ อันนี้จะเป็นสัญญาณจราจรที่พนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะคะ จะแสดงด้วยเสียงนกหวีด นะคะ เมื่อเราพบพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใช้เสียงสัญญาณยาวกว่าหนึ่งครั้ง ปีดนะคะ ให้เราหยุดรถทันทีนะคะ หรือหากเราได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีด สั้นๆสองครั้งติดต่อกันนะคะ ก็คือให้ผู้ขับขี่เนี่ยผ่านไปได้ อย่างเช่นปิดปิด ปิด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 อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถขับรถผ่านไปได้ทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณจราจรนะคะ ที่เราพบอยู่ในชีวิตประจำวันก็จะมีอยู่สามสัญญาณจราจรนะคะ ได้แก่สัญญาณไฟ นะคะ สัญญาณจราจรด้วยมือและแขน แล้วก็สัญญาณจราจรด้วยเสียงนะคะ สัญญาณไฟจราจรก็จะมีอยู่สามสีนะคะ สีแดงก็คือให้ผู้ขับขี่หยุดรถทันทีนะคะ สีเหลืองก็คือให้ผู้ขับขี่เตรียมหยุดรถ ส่วนสีเขียวนะคะ ก็คือให้ผู้ขับขี่ขับรถไปต่อได้ ส่วนสัญญาณจราจรด้วยมือและแขน อันนี้จะมีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแสดงสัญลักษณ์มือและแขนอยู่ตามบริเวณถนนหรือ บริเวณ เอ่อ สี่แยกไฟแดงนะคะ ส่วนอีกอันนึงสัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียง อันนี้จะใช้นกหวีดนะคะ ในการส่งสัญญาณ ถ้าเป่าปี๊ด ก็คือให้นักเรียนหยุดรถทันทีนะคะ แต่ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดสองครั้งติดต่อกัน เช่นปิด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 เนี่ยนะคะ อย่างที่ครูอธิบาย ก็คือให้ผู้ขับขี่นะคะ ขับรถไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นสัญญาณไฟจราจร สัญญาณแสดงด้วยมือและสัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียงนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อปฏิบัติ การปฏิบัติ ตามกฎจราจรของคนเดินเท้านะคะ ก็จะมีข้อปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง ทางใดที่มีทางเท้านะคะ ทางใดที่มีทางเท้าหรือไหล่ทางนะคะ ไหล่ทางก็คือบริเวณฟุตบาทนั่นเองนะคะ อยู่ข้างทางรถนะคะ ให้ผู้ให้คนที่เดินเท้าบนทางเท้านะคะ หรือไหล่ทาง หรือไหล่ทางนะคะ ถ้าทางนั้นไม่มีคนเดินเท้า อยู่ข้างรถนะคะ ให้เดินเท้าริมทางขวาของตนนะคะ พูดง่ายๆก็คือทางเท้าหรือไหล่ทางนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยเดินทางขวานะคะ สองนะคะ ภายในระยะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะคะ นับจากทางข้ามนะคะ ห้ามมิให้คนเดินเท้านะคะ ข้ามถนนนอกทางข้ามนะคะ สามนะคะ การเดินทางข้ามถนนนะคะ ทางข้ามที่มีสัญญาณไฟจราจรนะคะ จะต้องปฏิบัติตามนี้ หากเราจะข้ามถนนแล้วเห็นสัญญาณไฟสีแดงนะคะ ให้คนเดินทางเท้าเนี่ยหยุดรอสัญญาณไฟก่อนนะคะ ทางนั้นจะไม่มีทางใดที่ไม่มีทางเท้า ให้คนเดินเท้าหยุดรอก่อนนะคะ ก่อนที่จะข้ามถนน ถ้าเจอสัญญาณไฟสีแดงนะคะ ให้คนเดินทางเท้าเนี่ยหยุดรอก่อน ก่อนที่จะข้าม หากเจอสีเขียวนะคะ เมื่อมีสัญญาณไฟสีเขียวนะคะ ให้คนเดินทางเท้าเนี่ยสามารถข้ามถนนได้นะคะ หากสัญญาณไฟสีเขียวจราจรมีการกระพริบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้าด้านใดนะคะ ให้คนเดินเท้าที่ยังไม่ได้ข้ามนะคะ หยุดรอนะคะ หยุดรอบนทางเท้าบนบนเกาะถนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณไฟนะคะ สัญญาณไฟทางเท้านะคะ ก็จะมีสีแดงกับสีเขียว ถ้าเจอสีแดงนะคะ ให้หยุดรอ แต่ถ้าเจอสีเขียวนะคะ สามารถข้ามได้นะคะ สามารถข้ามได้ แต่ถ้าเป็นสีเขียวกระพริบนะคะ ก็คือให้คนเดินทางเท้าเนี่ยหยุดรอบนทางเท้าหรือบนถนนนะคะ แสดงว่ามันกำลังจะเปลี่ยนสัญญาณไฟเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติตามจราจรของคนเดินเท้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัตินะคะ การปฏิบัติตามจราจรของผู้ขับขี่จักรยานยนต์นะคะ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ถ้ามีทาง ถ้ามีทางที่ได้จัดไว้สำหรับปั่นจักรยานนะคะ ผู้ขับขี่จักรยานต้องขับขี่ในทางนั้นนะคะ ไม่เข้าไปในเลนของจักรยานยนต์นะคะ สอง ผู้ขับขี่จักรยานนะคะ ต้องขับให้ชิดทางขอบด้านซ้ายของทางเดินรถหรือไหล่ทาง ทางที่จัดทำไว้สำหรับจักรยานนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ สาม รถจักรยานที่ใช้ในทางเดินรถ ไหลทางหรือทางที่ได้จัดไว้สำหรับจักรยานนะคะ ผู้ขับขี่จะต้องจัดอุปกรณ์สำหรับจักรยานไว้ดังนี้นะคะ หากว่าสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานนะคะ จะต้องมี หนึ่งนะคะ มีไฟติดหน้ารถนะคะ สอง มีกระดิ่งที่เอาไว้ใช้ในการ ใช้เป็นสัญญาณเตือนนะคะ รวมไปถึงไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ ที่ล้อนะคะ จะต้องมีเบรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยาน รถจักรยานที่ถูกต้องนะคะ ก็จะต้องมีไฟหน้านะคะ ไฟหน้าติดไว้ มีกระดิ่งเอาไว้ให้สัญญาณ มีไฟท้ายนะคะ แล้วก็มีเบรกนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น ประโยชน์ของการปฏิบัติตามนะ หากเราปฏิบัติตามกฎการจราจรนะคะ ก็จะมีประโยชน์อยู่ สาม ข้อนะคะ อันแรกก็คืออะไรคะ ทำให้การจราจรบนท้องถนนเนี่ยไม่ติดขัดนะคะ สอง นะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะ แล้วก็ สาม ก็คือลดการสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็คืออะไร เมื่อไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเสียเงินค่ารักษานะคะ ทำให้เศรษฐกิจ หรือ ความมั่นคงทางด้านครอบครัว มีมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์นะคะ การจราจรบนท้องถนนไม่ติดขัดนะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และที่สำคัญก็คือลดการสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายจราจรแล้วก็ประโยชน์ของการปฏิบัติของการ ทำตามกฎหมายจราจรนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัด นะคะ เปิดแบบฝึกหัด นะคะ ไปหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง หน้าที่พลเมืองนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันนะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ มีรูปภาพมาให้นะคะ ให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกไปค่ะ นะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกผู้ที่ปฏิบัติตามกฎ จราจร อันแรกนะคะ เดินข้าม อันนี้คนแรกเดินข้ามเลย ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้อง ขีดเครื่องหมายถูกตรงคุณแม่กับลูกนะคะ ข้ามทางม้าลายนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็ปั่นจักรยานตามทางที่เป็นทางจักรยานที่เขาเตรียมไว้นะคะ จากการปฏิบัติอ่ะคำถามเขาถามว่าการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรส่งผลอย่างไรนะคะ ส่งผลอย่างไรก็คือทำไมคะ การปฏิบัติตามกฎหมายจราจรนะคะ จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการจราจรและทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัยนะคะ อันนี้คือในส่วนของหน้าที่ ยี่สิบหก ง่ายๆนะคะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง อ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ แล้วเขียนข้อควรปฏิบัตินะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ในขณะที่สมชายเดินทางถึงทางแยกนะคะ และกำลังจะข้ามทางม้าลาย เขาเห็นสัญญาณไฟค่ะ จราจรเป็นสีแดง สม สมชายควรทำอย่างไร สัญญาณสีแดงก็คืออะไรคะ หยุดใช่ไหมคะ ก็คือมองให้แน่ใจก่อนว่ารถหยุดนะคะ แล้วจึงข้ามถนนอย่างระมัดระวัง ต่อไปข้อสองนะคะ วาทินกำลังขับรถ วาทินกำลังขับรถ เขาเห็นว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยกำลังเปลี่ยนเป็นสีเหลือง วาทินควรก็คือชะลอรถใช่ไหมคะ ถ้าเห็นสัญญาณไฟสีเหลืองก็คือชะลอรถและเตรียมหยุดนะคะ เมื่อสัญญาณไฟจราจรเป็นสีแดง ข้อที่สาม ขณะที่ปัญญานะคะ หยุดรถเมื่อไฟจราจรเป็นสีแดง เขาเห็นสาธิตกำลังข้ามถนน ทันใดนั้นสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว ปัญญาควร ปัญญาคือคนที่ขับรถใช่ไหมคะ ถ้าเขาสัญญาณไฟได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ฉะนั้นปัญญาควรทำไมก่อนคะ ในขณะ แต่ในขณะที่สาธิตกำลังข้ามถนน ปัญญาก็รอให้สาธิตทำไมคะ เดินข้ามถนนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วปัญญาจึงค่อยขับรถออกอย่างระมัดระวังนะคะ อันนี้คือในส่วนของสัญญาณไฟจราจรนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ฟ้าใสและแก้วตานะคะ กำลังเดินบนทางบนถนนเพื่อไปโรงเรียนค่ะ เมื่อเดินมาถึงถึงทางแยก แก้วตาเห็นสัญญาณไฟจราจรคนข้ามถนนนะคะ เป็นสีแดงและรถไม่มีวิ่ง จึงชวนให้ฟ้าใสรีบข้ามถนน ก่อนถึงทางข้ามม้าลาย ฟ้าใสและแก้วตาปฏิบัติได้ถูกต้องหรือไม่ ฟ้าใสกับแก้วตาปฏิบัติถูกต้องไหมคะ ถ้าข้ามไปเลย ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฟ้าใสและแก้วตาเนี่ยควรที่จะข้ามถนนบนทางม้าลายนะคะ ควรข้ามถนนบนทางม้าลายนะคะ ขณะ นะคะ และมองให้แน่ใจด้วยว่าปลอดภัยจึงข้ามนะคะ ฉะนั้นฟ้าใสและแก้วตาเนี่ยปฏิบัติตนไม่ถูกต้องนะคะ ฟ้าใสและแก้วตาควรเดิน บนทางเท้านะคะ หรือ หรือถ้าไม่มีทางเท้าก็ควรทำไมคะ เดินริมถนนทางด้านขวานะคะ ควรข้ามถนนตรงทางข้ามนะคะ ก็คือทางม้าลายนั่นเองนะคะ ควรข้ามถนนขณะที่สัญญาณไฟจราจรนะคะ สำหรับคนข้ามถนนเนี่ยต้องเป็นสีเขียวนะคะ และมองให้แน่ใจว่า ปลอดภัยจึงจะข้ามนะคะ อันนี้คือในส่วนของแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในรายวิชาสังคมนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก และหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้น หากฟังไม่ทันก็สามารถสต็อปวิดีโอเอาไว้ หรือจะ ย้อนกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาครูกบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ